สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล168นะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่ 430 กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันนะครับผมพระเครื่องรางนะครับของเก่าเก็บสะสมนะครับผมราคาดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมแล้วชอบใจรับชมแล้วถูกใจนะครับรับชมแล้วสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันที่ LINE แอดตรงด้านบนเลยนะครับผม @174oiptq นะครับผมเบอร์โทรนะครับผม 090-325-1096 นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ EP นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบใจนะครับผมว่าสนใจอยากจะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับผมในแต่ละ EP ผมก็จะเรียงนะครับผมให้ตั้งแต่หมายเลขที่1นะครับเรียงจากซ้ายไปขวานะครับผมไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายนะครับผมคือหมายเลขที่25นะครับผมตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผม และที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมนะครับสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข EP เขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้นะครับผมพี่ๆทราบหมายเลขนะครับผมที่ถูกใจเรียบร้อยแล้วทราบหมายเลข EP เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สามารถพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็แจ้งได้เลยนะครับผมว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องนะครับผมหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับใน EP ไหนนะครับหลังจากนั้นผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมก็จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์ก็สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับผมวันนี้ผมเน้นย้ำเลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่1กันเลยนะครับผม สำหรับรายการที่1นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญพ่อกลั่นนะครับพี่ๆนะครับเป็นชุดกรรมการนะครับผม3องค์แบบนี้เลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้นะครับมาพร้อมกล่องเดิมเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับเป็นกล่องกำมะหยี่แบบนี้เลยนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับผมเหรียญหลวงพ่อกลั่นชุดกรรมการปี2469นะครับรายการหมายเลขที่1ใน EP นี้นะครับผมองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พร้อมกัน3องค์เลยนะครับพี่ๆชุดนี้แบ่งปันให้พร้อมกัน3องค์เลยนะครับผมเนี่ยนะครับ ขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่องค์แรกกันก่อนนะครับผมเนี่ยนะครับชุดนี้900บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆ900บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงพ่อกลั่นนะครับผมวัดพญาการามนะครับพี่ๆเหรียญปี2469นะครับผมเนี่ยนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับเป็นที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถนะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นองค์ที่2ในชุดนี้นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆทุกรายการเลยนะครับผม นี่นะครับ ลองชมให้ชอบนะครับพี่ๆลองชมให้ถูกใจนะครับ ปี 2469 นะครับผมเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับ ชุดกรรมการ 3 องค์นะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมเป็นรายการที่ 1 ใน EP นี้นะครับผมนี่นะครับ ท่านใดดูแล้วถูกใจก็สามารถติดต่อสอบถามนะครับเข้ามาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นองค์ที่ 3 ในชุดนี้นะครับผมนี่นะครับ3องค์900 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้พร้อมกันเลยนะครับเพราะว่าชุดนี้ผมได้มาพร้อมกันนะครับผมก็ขออนุญาตนะครับผมแบ่งให้พร้อมกันเลยนะครับผม นี่นะครับลองดูลองชมกันได้นะครับผมผิวสวยสดงดงามนะครับท่านใดดูไม่ทันอย่างไรนะครับผมจะกดย้อนกลับหรือว่ากดหยุดสต็อปดูก็ได้นะครับผมหรือว่าจะขอดูรูปภาพเพิ่มเติมในไลน์ก็ได้นะครับถัดมานะครับผมเป็นรายการที่2นะครับองค์นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญโชคดีนะครับผมหลวงพ่อเกษมนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ เหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมนะครับผมหมายเลขที่2นะครับผมมาพร้อมกับการ์ดประกาศนียบัตรแบบนี้เลยนะครับผมรายการนี้นะครับนี่นะครับผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมรายการนี้นะครับเป็นเหรียญโชคดีหลังหนูนะครับผมหลวงพ่อเกษมนะครับพิมพ์ใหญ่ปี 2532 นะครับสำนักสุสานไตรรักษ์นะครับพี่ๆรายการหมายเลขนี้นะครับผมนี่นะครับเป็นเหรียญพิมพ์ใหญ่แบบนี้เลยนะครับผมองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับ800 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลข2ใน EP นี้นะครับผมนี่นะครับ800 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับ สวยตรงตามในคลิปนี้เลยนะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับผมรีบโทรรีบสอบถามนะครับ เข้ามากันได้เลยนะครับผมเป็นโชคดีหลังหนูปี 32 นะครับ800 บาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมเป็นรายการที่2ใน EP นี้แล้วนะครับผมถัดมานะครับพี่ๆเป็นหมายเลข3นะครับผมใน EP นี้นะครับรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับผมพระสมเด็จนะครับผมวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับผมองค์นี้นะครับผมก็ได้มาพร้อมกันนะครับผมกับ การ์ดประกาศนียบัตรแบบนี้นะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับผมเนื้อผงวัดระฆังโฆสิตารามนะครับผมนี่นะครับสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมเป็นรายการที่3ใน EP นี้นะครับผมองค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับหมายเลขนี้นะครับผม750 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับนี่นะครับ750 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม เป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆที่มีเนื้อหามวลสารเดิมๆแบบนี้นะครับองค์นี้ผมได้มาพร้อมกับเป็นการ์ดประกาศนียบัตรเลยนะครับผมถ้าหากท่านใดนะครับผมที่เช่าบูชาไปแล้วนะครับก็จะได้รับพร้อมกันเลยนะครับพี่ๆนะครับสวยมากนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ สามารถขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับผมนี่นะครับ อันนี้ผมก็จะ ลงให้ดูให้ครบทุกมุมเลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมเป็นรายการหมายเลขที่3แล้วนะครับผม 750 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับรายการถัดมานะครับผมเป็นรายการที่4แล้วนะครับรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับผมพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมได้มาพร้อมกับสร้อยแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็เป็นพร้อมเลี่ยมนะครับผมที่อยู่ในสร้อยแบบนี้เลยนะครับหมายเลขนี้นะครับผมเป็นรายการหมายเลขที่4นะครับผมเนี่ยนะครับดูผิวกันได้นะครับผมนิ้วมือคมชัดนะครับเป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับผมเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับผมพิมพ์จัมโบ้2นะครับสำหรับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเนี่ยนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมหมายเลขที่4นี้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับดูผิวกันได้เลยนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับให้ในราคานะครับผม นี่นะครับผม800 บาทเท่านั้นนะครับผมรายการนี้นะครับ800 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่4ใน EP นี้นะครับผมพระปิดตานะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมหมายเลขถัดมานะครับผมจะเป็นรายการหมายเลขที่5แล้วนะครับเมื่อกี้นะครับผมเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะแบ่งปันให้ในราคา800 บาทนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่5นะครับผมเป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมอยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานรายการนี้นะครับผมนะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับผมให้พร้อมกรอบแล้วก็ เครื่องรางด้านในนี้เลยนะครับผมรายการนี้หมายเลขที่5นะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคา650 บาทเท่านั้นนะครับผมถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมรายการที่6นะครับองค์นี้ผิวนะครับผมถือว่าสวยเดิมมากนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับให้ในราคานะครับผมหมายเลขนี้นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับผมองค์นี้นะครับแบ่งปันให้ในราคานะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับผมองค์นี้นะครับ500 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพร้อมเลี่ยมนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมรายการนี้เป็นรายการหมายเลขที่6แล้วนะครับถัดมานะครับพี่ๆเป็นรายการที่7นะครับผมรายการนี้จะเป็นปิดตาปูเอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับเป็นปิดตาเนื้อผงนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคา450 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับนะครับพระปิดตานะครับผมหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับผมรายการนี้เป็นรายการที่7แล้วนะครับผม450 บาทเท่านั้นเลยนะครับถัดมานะครับผมเป็นรายการที่8แล้วนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมจะเป็น หลวงพ่อเงินนะครับผมรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆหมายเลขที่8นี้นะครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับให้ในราคานะครับพี่ๆสำหรับรูปหล่อนะครับผมหลวงพ่อเงินหมายเลขนี้นะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม400 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่8แล้วนะครับผมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผม ถัดมานะครับพี่ๆจะเป็นจอบหลวงพ่อไปนะครับพี่ๆจอบใหญ่หลวงพ่อไปหมายเลขนี้นะครับแบ่งปันให้ในราคานะครับผม400 บาทนะครับพี่ๆสำหรับ จอบใหญ่นะครับผมหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมนี่นะครับลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆสำหรับจอบหลวงพ่อไปนะครับผมรายการที่9แล้วนะครับผมนี่นะครับที่ระลึกนะครับปี2478นะครับพี่ๆนี่นะครับ หลวงพ่อไปนะครับผมเป็นหล่อโบราณด้วยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับอยู่ในเลี่ยมจับขอบเลยนะครับผมได้มาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับถัดมานะครับผมเป็นพระปรุหนังนะครับพี่ๆหมายเลขที่10นะครับผมรายการนี้นะครับผมพระปรุหนังนะครับผมรายเลขนี้นะครับนี่นะครับผมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับรายการนี้นะครับผมเป็นเลี่ยมเปิดผิวด้านหน้าแบบนี้นะครับองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผมเป็นปรุหนังน่าจะเป็นเนื้อชินนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคา450 บาทเท่านั้นนะครับผม450 บาทนะครับผมจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผิวสวยสดงดงามแบบนี้นะครับผมเป็นรายการที่10ใน EP นี้นะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผมของหลวงพ่อกวยนะครับปี2508 2504นะครับพี่ๆหนึ่งนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้พร้อมกล่องเลยนะครับผมรายการนี้นะครับเป็นข้างเลื่อยด้วยนะครับผมนี่นะครับเป็นเหรียญข้างเลื่อยแบบนี้นะครับหมายเลขนี้นะครับผม550 บาทเท่านั้นนะครับผมรายการที่11นี้นะครับผม550 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆมีรอยจานแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมเป็นรอยจานมือเลยนะครับผมสำหรับเหรียญรุ่นแรกนะครับผมข้างเลื่อยนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับวัดโคสิตารามนะครับผมหมายเลขที่11ใน EP นี้นะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม รายการนี้นะครับผม550 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นพระสมเด็จนะครับผมอันนี้เป็นหยกแดงมณีนะครับหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม600 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระสมเด็จหยกแดงมณีนะครับ600 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมนี่นะครับ ผิวสวยงดงามแบบนี้นะครับผมพระสมเด็จนะครับเป็นกรุวังหน้านะครับพี่ๆหยกสีแดงมณีนะครับผมสภาพผิวนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับท่านใดดูแล้วถูกใจหรือว่าชอบใจองค์ไหนนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนเลยนะครับ @174oiptq นะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่13แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับเปิดแบ่งปันได้ในราคานะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระแหวกม่านนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับ 450 บาทเท่านั้นนะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับนี่นะครับเป็นสมเด็จแหวกม่านนะครับผมที่มีเนื้อหามวลสารนะครับสวยงดงามแบบนี้นะครับผมด้านหลังก็จะเป็นยันหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม450 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่13ใน EP นี้แล้วนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่14นะครับรายการที่14นี้นะครับผมจะเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับที่อยู่ในเลี่ยมโบราณแบบนี้เลยนะครับเป็นสมเด็จนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคา500 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับนะครับผมพระสมเด็จนะครับผมที่อยู่ในเลี่ยมโบราณนะครับ500 บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับดูเนื้อหามวลสารกันได้นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมรายการนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่14แล้วนะครับพี่ๆนี่นะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับผมถัดมานะครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่15แล้วนะครับผมรายการนี้ก็จะเป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะครับผมแต่เนื้อหามวลสารนะครับผมจะแตกต่างไปจากองค์ก่อนหน้านี้นะครับผมนี่นะครับ องค์นี้ผิวก็สวยมากนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมก็ขออนุญาตนะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคา500 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมหมายเลขนี้หมายเลขที่15นะครับผมนี่นะครับอยู่ในเลี่ยมโบราณเหมือนกันนะครับผมด้านหลังจะมีเป็นเปิดด้านหลังแบบนี้นะครับผมนี่นะครับเป็นเลี่ยมโบราณนะครับผมผิวสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลขที่16แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับหลวงปู่ทิมนะครับผมเป็นพระกริ่งก้นเงินนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับกรรมการนะครับผมวัดละหันไร่นะครับหมายเลขนี้นะครับผม600 บาทเท่านั้นนะครับผม600 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับนำองค์พระออกมาลงกล้องให้ดูให้ชมกันนะครับผมหมายเลขนี้นะครับเป็นพระกริ่งหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผม วัดละหารไร่นะครับผมจังหวัดระยองนะครับผมเป็นกริ่งก้นเงินนะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม600 บาทนะครับผมนี่นะครับ ดูผิวกันได้เลยนะครับผมสวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมอันนี้เป็นใต้ฐานนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขนี้นะครับ หมายเลขที่16นะครับผมพระกริ่งก้นเงินนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับเขย่าแล้วมีเสียงด้วยนะครับพี่ๆนะครับเป็นเสียงกริ่งอยู่ด้านในเลยนะครับผมรายการนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้พร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับ สำหรับรายการถัดมานะครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่17แล้วนะครับผมองค์นี้นะครับก็จะเป็นปิดตานะครับผมปลดหนี้หลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพีหมายเลขนี้นะครับองค์นี้นะครับผมมาพร้อมกับกล่องแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับองค์นี้แบ่งปันให้ในราคา650 บาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับพระปิดตาปลดหนี้หลังยันนะนะครับผมหมายเลขที่17นะครับ650 บาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้เป็นเนื้อผงเกสรนะครับผมนี่นะครับ ดูผิวกันได้เลยนะครับผม650 บาทนะครับผมฝังตะกรุดตรงนี้1ดอกนะครับ นี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมด้านหลังจะเป็นหลังยันนะนะครับ อันนี้ผมได้มาพร้อมกล่องแบบนี้นะครับผมสำหรับปิดตาเนื้อผงเกสรนะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมหมายเลขที่17นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ650นะครับผมถัดมานะครับผมจะเป็นพระปิดตานะครับอันนี้น่าจะเป็นของหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับเป็นปิดตานะครับผมพิมพ์2หน้านะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคา450บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับดูเนื้อหามวลสารกันได้นะครับผมปิดตาพิมพ์2หน้าองค์นี้นะครับ450บาทเท่านั้นเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ450บาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับผิวสวยสดงดงามแบบนี้นะครับพี่ๆพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมเป็นเลี่ยมเก่าเลยนะครับถัดมานะครับผมหมายเลขที่19แล้วนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับก็จะเป็นนะครับผม เหรียญหลวงปู่โต๊ะเยือนอินเดียนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมเป็นเหรียญเยือนอินเดียนะครับหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้ในราคา400บาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับเหรียญเยือนอินเดียนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมหมายเลขที่19นะครับนี่นะครับผม เปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับผม400บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ดูนะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมเหรียญเยือนอินเดียนะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่20แล้วนะครับผมเป็นพระผงหลวงปู่เผือกนะครับ ปู่เผือกขุดสระนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ400บาทเท่านั้นนะครับเป็นพระผงหลวงปู่เผือกนะครับผมหมายเลขที่19นะครับผม400บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมรายการนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่20แล้วนะครับผมถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่21นะครับผมอันนี้จะเป็นนะครับ น่าจะเป็น อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าของหลวงปู่สุขหรือเปล่านะครับพี่ๆเนี่ยนะครับเป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับรายการนี้นะครับผมแบ่งปันแบบไม่ทราบเลยนะครับผมให้ในราคา300บาทนะครับสำหรับหมายเลขที่21นี้นะครับผม300บาทเท่านั้นนะครับผมองค์นี้นะครับ นี่นะครับผมลองดูผิวกันได้นะครับผมเป็นพระเหมือนจะเป็นหล่อเหรียญหล่อนะครับพี่ๆสี่เหลี่ยมนะครับ แบ่งปันให้ในราคา300บาทนะครับผม ถัดมานะครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่22แล้วนะครับผมรายการนี้ก็จะเป็นนะครับผมพระนาคปกนะครับผมนาคปกองค์เล็กนะครับผมของหลวงปู่ทิมนะครับ นี่นะครับผมเป็นองค์เล็กๆแบบนี้เลยนะครับผมองค์นี้เอา300บาทนะครับผมท่านใดถูกใจนะครับนาคปกหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับเอา300บาทนะครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะครับ อยู่ในเลี่ยมนะครับผมเป็นองค์เล็กๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ300บาทเท่านั้นเลยนะครับ ถัดมานะครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่23แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับจะเป็นปิดตานะครับผมหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมวัดสะพานสูงนะครับอันนี้เป็นฝังตะกรุดทองคำ3ดอกแบบนี้เลยนะครับองค์นี้แบ่งปันให้ในราคานะครับผม450บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับปิดตานะครับผมหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมวัดสะพานสูงฝังตะกรุดทองคำ3ดอกนะครับ450บาทเท่านั้นเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ 450 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมหมายเลขนี้หมายเลขที่ 23 แล้วนะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นรายการรองสุดท้ายใน EP นี้นะครับผมก็จะเป็นเหรียญนะครับผมในงานผูกพันธสีมานะครับผมของหลวงพ่อกวยนะครับหลังหนุมานปีพ.ศ. 2521 นะครับผมองค์นี้นะครับผมนะครับขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับผม450 บาทนะครับนี่นะครับผมเป็นเหรียญนะครับผมในงานผูกพันธสีมานะครับเหรียญหลังหนุมานเชิญธงนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับปี 2521 นะครับผมที่อยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับแบ่งปันให้ในราคานะครับผม400 บาทนะครับผมเอาในราคานี้แล้วกันนะครับผม400 บาทเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผมพร้อมแบ่งปันเลยนะครับพี่ส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ พระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับผมถัดมานะครับผมจะเป็นรายการสุดท้ายใน EP นี้แล้วนะครับผมวันนี้จะเป็นพระผงหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆหนึ่งนะครับหมายเลขนี้นะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคา500 บาทนะครับจะเป็นพระผงหลวงพ่อกวยนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับผมดูเนื้อหามวลสารนะครับสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมเอาในราคา500 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ พร้อมเลี่ยมเลยนะครับผม500 บาทนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นหลังยันแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับสวยมากนะครับพี่ๆไม่ควรพลาดนะครับผมท่านใดนะครับสายหลวงพ่อกวยนะครับผมลองดูลองชมองค์นี้กันดูก่อนได้เลยนะครับผม ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับผมหรือว่ากดปุ่มติดตามนะครับก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับแล้วสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมแล้วสนใจนะครับอยากจะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมหรือว่าอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมรายการไหนนะครับติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนเลยนะครับผม @174oiptq นะครับเบอร์โทร090นะครับผม325 1096นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ